อย่างนี้เหรอ
ได้กางเกงค่ะวะ
ของแถมเลย
ของแถมของแถม
ที่อย่างมันประมาณนี้
แต่มันไม่ได้ซื้อ
โอ้ ของ เรื่องของสอโอ้หลายแถม หอดโจกน้ำตาม หมดแล้ว
ว่าของแถมมันเยอะจริง ใช่รุ่นที่ซื้อหรือเปล่า
ของอันนั้นบ่นี่
เงินฉันเลือก
หืม
เขา
มันโฆษณาเนาะอีกที่บ่ นี่ เซเว่น ของอันนี้โฆษณาในเน็ตเป็นในคลิปแดง โทร30ต้องไปได้ดีแล้ว
บอแค่เอาอันนั้นเฉย
3 9
3,000ยำเอง
3 9
ๆหัวเว่ยเปิดเครื่องดูซิเด้อเปิดได้ไหม
หัวเว่ย
หัวเว่ยไหมหรืออะไร
มันเป็น
เสี่ยวมี่เหรอ ไม่ใช่
ของจีนแดง อะไรวะที่มันโฆษณาอยู่ยี่ห้อเนี่ย
เปิดเครื่องยังไงอะ เออ
อินฟินิ
อินฟินิก